อืม นี่เป็นเพลี้ยอะไรอย่างกะเจ้า
เป็นลายแดงครับชัดเจนเลยเนี่ย
อืม
ฟังดูครับ
ตรงนี้เขาก็ใช้สูตรสามเนาะสูตรสี่สูตรสี่เนาะเจ้าช่วยได้อยู่ เดี๋ยวต้องถามอาจารย์ สิ้นเดือนนี้ก็กินได้แล้วเนาะ
ครับ
โอ้ สวยมาก แง้วแง้ว <laughs> อยากกินไหมดูนี่ สิ้นเดือนมากินกันนะคะเมลอนสายพันธุ์จากญี่ปุ่น หัวเราะ <laughs> ได้กะโอ้ ส่วนนี้อยู่ตรงไหนนะคะเดี๋ยว นี่อำเภอห้างฉัตร ตรงข้ามตลาดต้นเงินเนาะนี่มีทั้งสตรอเบอรี่ เมลอน แล้วก็แตงโม ที่สำคัญเมื่อกี้เจอ มะเขือค่ะสีแดงน่าทานมาก นี่นะคะมีปัญหาเนาะ นี่เป็นโรค ใช่สูตรสามโอเคนะ แต่อย่างนี้อายุอายุของมันนี่ต้นหนึ่งนี่มีอายุเท่าไหร่คะ
อ่าเก้าสิบวันครับสามเดือน
อ๋อหมดหมดรุ่นนี้เขาก็
คือทิ้งไปเลย
ถ้าหมดรุ่นนี้เดี๋ยวถ้ามันโอเคเราก็น่าจะเป็น S Matrix ลองดูเลยดีไหมคะโอเคค่ะ
คือตอนนี้กำลังเพาะเม็ด ดอกประมาณได้สามวันละ
อ
รอืสักเจ็ดวันหรือสิบวันก็พ่นได้แล้ว
ม ให้มันแข็งแรงสักหน่อยกระพลสุดหนึ่งเลยค่ะ
เจ็ดวันเนาะ
ค่ะ
โอเค
จะได้เริ่มต้นแบบสมบูรณ์แบบเลย
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้ต้องเอาแบบแฉเมล็ดเลยกัน
ใช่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 
อ่าพอดี
ก็ได้ค่ะ คุ้มไปถึงกับ
ฉีดพรมอะค่ะ แต่มันเพาะไปแล้วบ่เป็นไรโอเคค่ะ